สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโฟกัสนะครับวันนี้เราจะมากินมาม่าไข่เค็มนะครับ กินเลยนะครับ โอเคครับเราได้ยินแดงที่เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเราก็จะกินไปเลยนะครับ นี่ครับ เก็บเราก็กินกันเลยนะครับ ดูครับเส้นยืดยาวอยู่นะครับ อืม เนี่ยครับ ดูกันเลยนะครับคำใหญ่ๆตรงๆชัดๆไม่มีเบี้ยวนะครับ เอาน้อยๆนะครับ What? ใส่ซ้อนไปเลยนะครับ ม้วนม้วนครับ กินเลยครับ เพื่อมาม่าติดคอ น้ำนะครับ อืม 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 ว้าว เฮ้ยกูทำสองสิ่งเลยนะครับ น้ำดาวอ่ะ อืม โอ้ นะครับ โอเค มาครับ อีกคำนะครับ อืม อืม ยั่วๆตา ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม Thank you.